สวัสดีครับ ผมน็อต พรานกครับ วันนี้ผมมีรถบ้านดีๆ มานำเสนอพี่ๆหนึ่งคันครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตรีวิวเองนะครับนะฮะ Altis สองพันสิบสอง หนึ่งจุดหก E Duo มือเดียวป้ายแดงออกห้างนะครับ ไม่เคยติดแก๊ส ไม่เคยมีอุบัติเหตุ เดี๋ยวผมให้พี่ๆดูรอบๆคันนะครับ รถสวยจริงนะครับคันนี้นะครับ มาพร้อมยางมิชลินปี สองพันยี่สิบสาม ให้พี่ๆเอาไปใช้ได้อีกยาวๆนะครับ Permacy นะครับนะฮะปี สองพันยี่สิบสาม พี่เอาไปใช้อีก สอง ปีสบายๆเลยนะครับนะฮะ รถสวย ไม่เคยทำสีนะครับ สีเดิมๆนะครับ หายากๆแล้วนะครับ สภาพนี้ สีเดิมไม่เคยทำสีนะครับ ผมตรวจสอบให้แล้วนะครับเนี่ยไฟหน้า ใสๆอย่างนี้เลยนะครับนะฮะบ่งบอกว่าจอดในร่มตลอดนะครับนะฮะไฟตัดหมอกมีมาให้ครบนะครับนะฮะทะเบียนตรงรุ่นตรงปีนะครับ พี่ๆนะฮะทะเบียน เจ้าของสลับออกนะครับนะฮะพี่ๆถ้าพี่ๆเอาไปก็ได้ทะเบียน ใหม่นะครับ พี่ๆนะฮะพอเขาเอาไปใส่คันใหม่ของเขานะครับนะฮะไฟหน้าข้างซ้ายก็ ใสๆเลยนะครับ ก็ผมก็ขัดเคลือบให้แล้ว แต่ผมได้มาใสสวยจริงๆครับคันนี้ ไฟตัดหมอกมีมาให้ครบนะครับ พี่ๆนะฮะรถเป็นเครื่องดูโอนะครับ ผมให้ดูสีข้างซ้ายนะครับ นะฮะสีสวยจริง ๆนะครับ พี่เขาจอดในร่มตลอดนะครับนะฮะ ร่องรอยนี่มีเล็กน้อยมากเลยนะครับคันนี้ผมบอกเลยนะครับ นะฮะสวยจริงๆนะครับนะฮะ พี่เขาดูแลอย่างดีเข้าศูนย์โตโยต้าทุกระยะนะครับนะฮะเป็น หนึ่งจุดหก E Duo นะครับนะฮะนี่ฮะ รถติ๊กเกอร์โตโยต้ามหานครก็ยังอยู่เลยนะครับ พี่ๆนะฮะ นะฮะสวยจริงนะครับคันนี้นะครับ นะฮะ สวยทั้งภายนอกภายในสวยได้เดิมนะครับรถเดิมๆทรงดีมีเสน่ห์นะครับ พี่ๆเดี๋ยวผมให้ดูภายในนะครับนะฮะ สวยจริงนะครับนะฮะ ภาษี อ่าเดี๋ยวผมต่อให้วันจันทร์นะครับ พี่ๆเต็มปีเพิ่งเพิ่งเพิ่งหมดไปนะครับนะฮะ เนี่ยภายในนะครับพี่ๆนะฮะเบาะหนังแท้เดิมโรงงานทุกตัวนะครับนะฮะอยู่ในสภาพที่ดีเนี่ยครับคู่มือการใช้กระเป๋าหนังก็มีครบนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บก่อนนะครับนะฮะ เนี่ยฮะเบาะหนังเดิมโรงงานอยู่ในสภาพที่ดีนะครับนะฮะ นะฮะนวมคอนโซล ก็ไม่แตกไม่ร้าวแต่อย่างใดนะครับ นวมคอนโซลสวยกิ๊บเลยนะครับคันนี้พี่ๆนะฮะไว้พี่ดูเลยนะครับ ภายในสวยจัดเลยนะครับคันนี้นะฮะ สวยจริงนะครับนะฮะ ผมให้พี่ดูไมล์ สองแสน สองแสนสามหมื่นสามพันสามร้อยยี่สิบแปดแท้ๆนะครับ ไม่มีกลับไม่มีกอนะครับพี่ๆรถเข้าศูนย์โตโยต้าทุกระยะนะครับนะฮะนี่ฮะ ครั้งต่อไปนะครับสองแสนสี่ นะครับพี่ๆรถ Altis วิ่งได้เป็นล้านกิโลนะครับอ่าไม่ ไม่เท่านี้ก็ถือว่าไม่เยอะปกตินะครับ พี่ปีหนึ่งสองหมื่นกิโลเป็นปกติของคนที่ใช้รถนะครับนะฮะก็ถือว่า ถือว่าไม่ไม่ได้เยอะอะไรเลยนะครับ พี่ๆนะฮะเนี่ยฮะ วัสดุภายในก็อยู่ในสภาพที่ดีสวยช่ององช่องแอร์แน่นๆเลยนะครับ พี่ๆนะฮะ แน่นๆเลยนะครับ สวยจริงนะครับคันนี้นะฮะ ผมให้พี่ๆดูนะครับ นี่ฮะพรมโตโยต้าก็มีมาให้นะครับนะฮะ ภายในผมก็รื้อซักถอดสปาภายในรื้อเห็นกระดองคลิปมีก่อนหน้านี้นะครับนะฮะภายในโครงสร้างสวยจัดเลยนะครับคันนี้นะครับถอดมาผ้ากำมะหยี่ผ้าไอ้พรมไม่มีติดพื้นเลยนะครับสวยจริงๆนะครับนะพี่ๆแผงประตูเนี่ยฮะ ก็อยู่ในสภาพที่ดีเดิมๆนะครับเนี่ยฮะหนังแท้นะครับมาจากป้ายแดงเลยสวยๆเลยนะครับ คลิปเลยนะครับพี่ๆนะฮะเดี๋ยวผมให้ดู ข้างหลังนะครับ นี่ฮะเบาะข้างหลังก็ อยู่ในสภาพที่ดีนะครับนะฮะหนังเดิมหนังแท้ผมไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้นนะครับเพียงแต่ว่าสปาให้จังตึงๆอยู่เลยนะครับนะฮะพี่ๆนะฮะ ผมโตโยต้าข้างหลังก็มีมาให้นี่ฮะ สะอาดสะอ้านนะครับผมสปาให้แล้วนะครับพี่ๆนะฮะผมให้ดูผ้าหลังคานะครับสวยกิ๊บเลยนะครับพี่ๆรถบ้านมือเดียวป้ายแดงนะครับขับคนเดียวนะครับพี่เขาดูแล อย่างดีประตูหลังซ้ายครับพี่ๆนะฮะสวยจริงๆนะครับคันนี้นะฮะกระจกโตโยต้าทุกบานนะครับนะฮะไม่มีอุบัติเหตุแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดิสเบรกสี่ล้อนะครับ นะฮะพี่ๆเดี๋ยวผม เดี๋ยวผมติดเครื่องให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูเบาะหลังด้านขวาก่อนนะครับนี่ฮะ นี่ฮะก็เดิมๆอยู่ในสภาพที่ดีสวยเลยนะครับเอาไปไม่ต้องทำแล้วรถหอมสะอาดนะครับไม่มีเหม็นอับแต่อย่างใดนะครับพี่ๆนี่ฮะฝั่งนี้ผมก็เปิดให้ดูเนี่ยฮะผมสปาให้สะอาดสะอ้านเลยนะครับเหมือนพี่ๆได้รถใหม่ ไปใช้อีกครั้งหนึ่งเลยนะครับนะฮะรถขับขี่ดีมากนะครับแผงประตูหลังขวานะครับเนี่ยพวกสวิตช์กระจกก็ไม่มีพ่นไม่มีแต่งสีแต่อย่างใดนะครับ อยู่ในสภาพเดิมๆนะครับพี่ๆนะฮะ นี่ฮะเบาะคนขับก็อยู่ในสภาพเดิมๆนะครับพี่ๆ นะฮะแผงประตูคนขับนะครับ นี่ฮะ พลาสติกยังไม่ได้แกะออกเลยนะครับพี่ๆนะฮะ สวิตช์กระจกอะไรพวกนี้ก็อยู่ในสภาพที่ดีไม่มีพ่นสีนะครับนี่ฮะแผงประตูก็สวยๆเลยนะครับเดี๋ยวผมติดเครื่องให้ดูนะครับพี่ๆ นี่ฮะรถสตาร์ททีเดียวติดนะครับ นี่ฮะ แอร์เย็นเจี๊ยบนะครับพี่ๆนะฮะ เพลงวิทยุเดิมๆนะครับแอร์เย็นเจี๊ยบ เดี๋ยวผมให้ดูห้องเครื่องนะครับ กระจกพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าใช้งานได้หมดนะครับพี่ๆ สวยจริงนะครับคันนี้นะครับ สภาพนี้หายากๆแล้วนะครับนะฮะเนี่ยฮะ น็อตฝากระโปรงหน้าก็ไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะครับพี่ๆแก้มไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะครับเดิมๆนะครับ สาม อาร์ นะฮะฉากเดิมโรงงาน สาม อาร์ อยู่ครบนะครับคันหน้า สติ๊กเกอร์เหรียญบาทนะฮะไม่มีแตะไม่มีแปะแต่อย่างใดน็อตบานพับฝากระโปรงนะครับไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะครับแต้มสีโรงงาน อยู่ครบหมดนะครับพี่ๆ สติ๊กเกอร์เหรียญบาทฝั่งซ้ายนะครับนะฮะ สาม แอล อยู่ครบนะครับ น็อตแก้มฝั่งซ้ายเนี่ยฮะเดิมๆไม่แกะไม่ถอดนะครับพี่ๆฝากระโปรงหน้าข้างซ้ายนะครับนี่ฮะ สวยจริงนะครับผมต้องบอกเดิมๆนะครับพี่ๆนะฮะสติ๊กเกอร์ โลโก้โตโยต้า สติ๊กเกอร์น้ำยาแอร์นะครับนะฮะเครื่อง ผมให้ดูเป็นดูโอนะครับนะฮะผมสปาให้แล้วอยู่ในสภาพที่ดีสวยกิ๊บเลยนะครับพี่ๆเนี่ยแผ่นกันความร้อนยังสวยเลยนะครับ นะฮะผมให้พี่ดูเม็ดอาร์คเต้าโช้คเรียงสวยนะครับหัวกระซีเดิมๆนะครับพี่ๆไม่มีโดนแน่นอน ไม่มีโดนอุบัติเหตุยางแท่นเครื่อง ที่สุดผมก็เปลี่ยนให้แล้วนะครับพี่ๆนะฮะอะไรที่เสียจากผมผมทำให้แล้วเครื่องเกียร์สมบูรณ์เดินทางไกลสบายนะครับนะฮะเกียร์เปลี่ยนนิ่มๆนะครับ เดี๋ยวผมให้พี่ๆดูท้ายนะครับนี่ผมติดเครื่องอยู่นะครับเดินเพาะๆเงียบๆเลยนะครับพี่ๆ เดี๋ยวผมให้ดูท้ายนะครับ สวยจริงนะครับคันนี้นะสภาพหนึ่งในร้อย ช้างเผือกนะครับผมบอกเลย เนี่ยเปิดท้ายปุ๊บกระเด้งเลยนะครับพี่ๆเนี่ยฮะน็อตฝากระโปรงหลังไม่เคยแกะไม่เคยถอด สะโพก ฝั่งซ้ายเม็ดอาร์คสามเม็ดอยู่ครบ รางน้ำสวยๆเดิมๆนะครับนะฮะ ทั้งสองฝั่งนะครับฝั่งขวานะครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับรางน้ำสวยๆเดิมๆนะครับนะฮะรถไม่มีอุบัติเหตุแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะนี่ฮะ น็อตฝากระโปรงหลังก็ไม่เคยแกะไม่เคยถอดโลโก้โตโยต้าอยู่ครบนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูหลุมอะไหล่นะฮะผ้าสักหลาดยังสวยๆเลยนะครับพี่ๆ นะฮะผมให้ดูนะครับ นี่ฮะ หลุมอะไหล่เดิมๆไม่เคยจอติดแก๊สพ่นสีแต่งสีแต่อย่างใดยาแนวเดิมทุกจุดนะครับนะฮะพี่ๆรถไม่เคยมีอุบัติเหตุไม่เคยติดแก๊ส ยางปีสิบสองตรงรุ่นตรงปีไม่เคยลงพื้นนะครับนะฮะประแจแม่แรงอยู่ครบมีให้พี่ครบนะครับนะฮะ หายากๆแล้วนะครับสภาพนี้นะครับคันนี้ผมขาย หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับนะฮะกับรถสภาพนี้เก็บงานให้แล้วทุกอย่างนะครับ ขี่เอาไปใช้อีก สองสาม ปีก็พี่ก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับ ผมทำให้หมดแล้วนะครับนะฮะพี่ๆท่อคงท่อแคทอะไรอยู่ครบหมดนะครับนะฮะ รถเดิมๆจากป้ายแดงอะไรครบหมดนะครับนะฮะพี่ดูสีโคตรสวยนะครับผมบอกเลยนะครับ นะฮะ เนี่ยฮะดูรถทดลองขับพรานนกห้ากทมนะครับต่างจังหวัดมีบริการส่งถึงหน้าบ้านนะครับไม่สะดวกมาดู ผมมีบริการส่งนะครับทั้งเทรลเลอร์ทั้ง ผมขับไปเองนะครับนะฮะแล้วแต่ตกลงนะครับ นะพี่ๆนะฮะสวยจริงนะครับคันนี้หาใช้งานไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ นะฮะฝากพี่ๆติดตาม กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมจะหารถดีๆมาให้พี่ๆไปใช้นะครับนะฮะ นะฮะจริงใจนะครับ ขายรถตรงไปตรงมานะครับพี่ๆนะฮะ หายากๆสภาพแบบนี้นะครับนะฮะพี่ๆที่ชอบ Altis โอเคนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ